สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเสาวน้อพี่น้องมันนี่จะเปิดหานคือเก่าน้พี่น้องเมื่อก่อนนะคนตกพี่น้องไฟหุ่นเขาอบอวด้ลายหนาวสัางนอกได้คลายโซงสามโจงเลยค่ะต้องก็คือคนตกบึ้มเหมือเลยก็เลยปิดหานเลยน้องบาบอวยาบอวยคลายสั่ะว่านี่ก่ะสีคึมคึมแต่ว่ามั่โตก,ก็พอได้คลายอยู่น้องพี่น้องเมื่อไร่ทีโจก,กันยังไวดีเนาองก็หน,นีละ ปิดหาเนาะก็สิคือว่าสิดดๆนาอนี่กดดลมๆคือว่าลมรองนี่ละพี่น้องเอ้ยเขาพเาบ่ได้ขายเลยเนาะเสื่องเฮาก็เบดแน่เลยเพราะว่าเธหาซื้อธบ้านก็บ่มีพี่น้องเขาเจ้าบ่ได้ไปไทยเนาก็เลยสิขาคือเจ้าเขาเจ้าว่าเขาจะสิไปไทยอยู่เคื่องเฮาก็มีแต่น้ํามื้อนี้กับจานเนาะพวกฟังปีกน่ะมันบิดเลยขายดีเนาะพี่น้องฟังปีกเนี่ยเพราะว่า ให้เขมากินเล็กน้อยเข้ามากินเลยมันเสียบเหรอเมดซื้อมาตอนน่ะมาแต่ขายซื้อมาแต่ส่งสุกรของพี่น้องเขาไม่ได้ซื้อมาเผื่อรายเพราะว่าตอนนั้นเาไปไทยเงินเขาก็ไปรายนี่นเขาเลยไปซื้อมาไหวรายเลยสั่งเข้าใจนอกภางเหน,น,ยยนือมาเหนือสิได้หรือ่บนอกาะว่าเขะจะสิไปไทยแต่นี่มันมาเปิดหายแล้วเลยพี่น้นนองแดดก็ค่ายแดดแต่ว่าไม่แดดน่ะหมดไม่แดดก็ซื้อสีเดีขา,ายอยู่นกลางมันพอแล้ว นพี่น้องบรรยากาศยำเลยปีงสามเอ็นเออปีงจำหัวใจนะพี่น้องไม่หาบ้านใกล้ชีส uh, uh, um ุกเลยแหละเออค้างใกล้นอนๆแบบนี้ก็ได้จังบอะเอายังนำเดิมเอายังเอายังเอายังไม่ฝาขลุ่นใส่ขลุ่นใส่นะเดี๋ยวสีเบอร์อะไรนะตะลีขนม แล้วไปใช้มื่นอื่นไปเที่ยเวอรเวไจ้ะน้้กัมันกบแงมันโบซีดสากเขาใเยกมันแขงกานกาวแงอื่นดิเขาเขาจะจุน่อกเลยีนเนาะในนากับอคือกับผอะเี่อะรอตลาดุ่งคนตกรัพี่น้องคนลินขึ้นผ้าสมงผลมาะปีงขนมปังขาเข้าจ้าสังอ๋อไมผลแล้วจ้ะ ฟังปีงสามแผ่นเช้าน,นอนราาู้ก็จะมาอะไรใส่เงินจงจะกระหอกมาใสาน่นาโซละทีน้องเองนอะง อ,อมตตามไทยใช่เด้อเย็นเย,ยนน่ะเอ้ยใส่เนย่างดอกลูกค้าพี่เสียมาหาขอบอกคอยไดคลายกร่อือเฟินตกเลยตอนนี้แกลีนนี้มีเยอะเมื่อ<ห>คืนนี้ตก ดินสอแจงเลยทางกระเพื่อนเพื่อนม่ใช่เดินเยหนึ่งเป็่มาเน้ะอมช็อคโกแลตหวานอ๋อเค็บมดะอ๋อเก็มๆบ่เค็มๆเค็ม ตู้ชไปตุกเด้อ hmm. ตุกหายเด้อเอ๋ต like bon ู้ชาไปตุกเด้อนี่ทุกคน่นมืสิตุกนี่ตาเดนได้ไหนคันตุกอันนี้ก็สิเบอร์ดีแล้วน้พี่น้องถ้าซื้อเงี้ยคือพิซังนี่ในบ้านนันบ่มี เขาเป็นหัวหัวห้วหัวหัไ้เออขงลูกท่าเป็นว่าเอาวของอีน้ยเลยยังจนเย็นยะร่างซีซีมเลย นก็บ่มโหไครคบตัวาตาเอวนิ่งเสยงไม่น้อยเลยทตาถึงเดินได้อนะเนยช็อกโกแลตเบอร์เบอร์เออเอ้เอร์แงึงหนึ่งเนาะกึงหนึ่งช็อกโกแลต ในคนโต๊ะน้พี่น้องยังิีบหนีอยู่เนาะแต่ว่ามันโบแห้งก็ได้มันกระใครกระุดทุก่อนแลลวตอนนี้ก็คามเติมแล้วพี่น้องหามุองเลยเมื่อนี้ก็บ่ได้คอยได้คลายไปเลยน้พี่น้องเพราะว่ามันโบแดดท่านแดดทาากัสิีดดคายอยู่เนาะอันนี้มันโบแดดส่วนร้ายน่ะได้คายขนมปังที่น้อพี่น้องคนโต๊มันอากาศมันบบห่อนเขาก็เลยบ่อยากไระเด้นนังกระเส่อนเท่ากับน้วงพี่น้องบ่ได้ร้ายยังไปไเด้เนาะว่า ขึนเฮาก็บ่ลายเนาะเฮ็ดอันนี้มันก็เบิดลายเติมเนาะสําหรัาเครืองนี่ก็บ่ได้แพงพี่น้องแต่ว่าเฮาเห็ดถูนะพี่น้องออกกันกับชาวแพทเฮดเนาะก็เงินบ่ลายลดพี่น้องบรรยากาศฝนเซาตกมันก็ทางก็เพื่อนเพือนี่น้องเอ้ยคันอืมกามได้เขาจะเห็นเนาะคันเห็ดก็คือสีบ่ได้ดอกเนาะสวงพนี่ยามแรงพุ่นเลยเนาะแต่ว่ามันสูเบิดเลยแถวนี้ตหน้าเฮือน้าแพทนี่เนาะ นี่นะคะนะอันนี้นะลูกศิษนะย์ของแมวเจ้าเกตแล้วก็มาพร้าขายของข้าก็มีแต่นมปังปี่แล้วก็น้าม,มีอย่างนี้แหลนะนาะพี่น้องมันเป็นคลองเนาะแคมนี่นะอันนี้เป็นคลองน้าข้างในนะปูไม้ยีนะ่พี่น้องอยากได้ขายอยากได้นาะพี่น้องมาอนีคขายมาได้หาพกหมือเลย ยังบอดาอง่ายดอกน่าทืนตู้เนี่ยกะหาหกพันเนาะลงทืนไปจักเดือนหนึ่งเนี่ยกะจักสิได้หรือบอดนะพี่น้องช่วงนี้ผัดยามพ้นเนี่ยแต่พ้นโต๊ะขยามแหลงเนี่ยกะคือสิพอได้ขายอยู่เนอกกล่าวกับ่อหูเนาะขายไปเรื่อยๆนี่เลยครับกะเถียงกะตัวได้เบืดเทากระซื้อมาตื่นน้ำเลอนอยไปเนาะพอหวังงบมาบลายทางเปลื่นแห่งๆเงากับเศร้าตั